ดูอสุรกาย นะ อีกภูมิหนึ่งเขาเรียกว่าภูมินี้เรียกว่าอสุรกายภูมิ มนุษย์ประเภทนี้นี่ตอนเป็นมนุษย์อยู่นะก่อนที่จะไปเป็นอยู่ตกอยู่ในภูมินั้น ตอนเป็นมนุษย์ มีแต่เรื่องเขาเรียกว่า อำมหิต ในจิตใจ อาฆาต นะ อิจฉาอาฆาตแอบแฝงอยู่ตลอดเวลา นะ มีแต่เรื่องฆ่าฆ่าแกงแกง โกรธไม่ได้ ใจอารมณ์วุ่นนั่นปลั่นเชี่ยว ถ้าภาษาลือก็เหมือนมนุษย์ที่ทำตัวเป็นนักเลงอะไรพะนั้นเคยพูดอะไรไม่ได้ต้องฆ่าต้องแกงต้องพันนันพันนี่ นั่นคือโหดอำมหิตไปอีกแบบ ก็จริงๆลือก็น่าคงเคยได้ยินนะว่าทำตัวเหมือนกับพวกปีศาจ มนุษย์ประเภทนี้น่ากลัว ตายไปแล้วจะต้องเดินทางสู่ภูมิตรงนั้นเขาเรียกว่าอสุรกายภูมิ นะไปเป็นอสุรกายภูมิอยู่ในอสุรกายอยู่ในภูมินั้น นี่คือพวกที่จิตตกต่ำ ก็คงกำลังอธิบายรวมในวัฏฏะสงสารนะ ในกฎแห่งกรรมทั้งหมดให้ฟังทั้งหกภูมิก่อน ที่จริงมันไม่ใช่หกภูมินะเดี๋ยวยังอีกหนึ่งภูมิแต่ว่าอธิบายปิดทีเดียวภูมิสุดท้าย เพราะตรงนี้ต้องอธิบายในหกภูมิเพราะหกภูมินี้นั้นยังเวียนว่ายตายเกิดแต่อีกหนึ่งภูมินั้น ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวตรงนี้แล้วเลยอากงอธิบายไม่ได้ ต้องอธิบายเฉพาะ หกภูมิตรงนี้ซะก่อน ขอให้เข้าใจหายๆว่ามนุษย์บางคนอยากจะสร้างคุณงามความดีแต่เราสร้างเราไปไม่ถูกทางไม่รู้ทำบันปือปฏิบัติแบบไหน นะรู้แต่ว่าเนี้ยเราไม่ทำเดือดร้อนให้ใครความเดือดร้อนให้ใครเราไม่ฆ่าสัตว์เราอยู่ในศีลเราก็รู้ได้เท่านั้นบางคนบอกว่าเท่านั้นก็พอใจแล้วดีแล้วก็คงตอบว่าดีแล้วเนี่ยนะดีกว่าเป็นมนุษย์ประเภทที่ทำตัวเป็นสัตว์เดรัจฉานดีกว่ามนุษย์ประเภทที่ทำตัวเป็นพวกเปรตดีกว่ามนุษย์ประเภทที่ทำตัวเป็นอสุรกาย นะอย่างน้อยๆก็ลือทำตัวเป็นมนุษย์ที่มีจิตสูงขึ้นบน แต่ก็ถ้าพูดตามภาษาธรรม ให้ลึกๆลงไปมากกว่านั้น ก็ลือไม่สามารถ ที่จะมีโอกาสผ่านทะลุ ข้ามทะเลแห่งทุกข์ไปได้ก็คือก็เรียกว่าอีใจคำว่าเข้าสู่นิพพานไม่กลับมาเกิดไม่ได้ยังต้องกลับมาเกิดสูงสุดได้เพียงอีกโลกหนึ่งภพหนึ่งเรียกว่าโลกสวรรค์เรือคงใจคำภูมินั้นว่า เทวภูมิก็แล้วกันนะ ทีนั้นมาดูต่อ